คูณ สอง ยกกำลัง n นะครับ ลบด้วย สี่ คูณ สอง นะครับ ยกกำลัง n ลบสองนะครับ แล้วก็หารด้วย สอง กำลัง n นะครับ ลบด้วย สอง นะครับ แล้วก็ยกกำลังทั้งก้อนด้วย n ลบหนึ่งครับผม มีค่าเท่ากับ สอง ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเลขยกกำลังหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ จะเห็นว่าทุกพจน์เนี่ยมี สอง กำลัง n แบบนี้เนี่ยเราดึงได้เลยนะครับ แต่ว่าจะดึงยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ห้าคูณสองกำลัง n นะครับ ดึง สอง กำลัง n ได้เลยครับผม ส่วน สี่ คูณ สอง กำลัง n ลบสองนะครับ เราจะดึง สอง กำลัง n ออกนะครับ แล้วจะเหลือเป็น สอง ยกกำลังลบสองครับผม เนื่องจากตัวนี้เนี่ยมันคือ สอง กำลัง n คูณกับ สอง กำลังลบสองอยู่นะครับ เราดึงออกไปก็จะเหลือตัวนี้ครับผม ทีนี้เศษส่วนนะครับ สองกำลัง n ดึงออกไปครับ ก็จะเหลือเป็น หนึ่งนะครับ ถ้าคูณกลับเข้ามามันก็ได้ตัวเดิมนะครับ เป็น สอง กำลัง n แล้วก็ลบด้วย สอง กำลัง n ลบหนึ่งครับผม ตัวนี้ก็เหลือเป็น สอง กำลังลบหนึ่งนะครับ โอเค อีกฝั่งหนึ่งเราก็แปลงตัวลบหนึ่งเนี่ยเป็น หนึ่งส่วนสองนะครับ เนื่องจาก สอง กำลัง สอง n ลบหนึ่งเนี่ย ตัวลบหนึ่งก็คือเป็นคูณด้วย สอง กำลังลบหนึ่งครับ โอเค ต่อไปเราตัดนะครับ ตัด สอง กำลัง n นะครับ แล้วตัว สอง กำลังลบสองเนี่ย ถ้าแปลงมันก็คือ หนึ่งส่วนสี่ นั่นเองนะครับ ก็จะตัดกับ สี่ ได้ครับผม ต่อไปจะกลายเป็น ห้า นะครับ แล้วก็ลบด้วย หนึ่ง นะครับ ที่มาจาก สี่ นะครับ ที่ตัดกับ หนึ่งส่วนสี่ ไป โอเค ข้างล่างนะครับ หนึ่ง ลบกับ สอง ยกกำลังลบหนึ่ง หรือว่า สอง กำลังลบหนึ่งเนี่ย ก็คือแปลงเป็น หนึ่งส่วนสอง นั่นเองนะครับ ส่วน หนึ่งส่วนสอง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราก็ย้ายนะครับ ขึ้นมาคูณครับ ของฝั่งนี้ครับผม อีกฝั่งก็เหลือเป็น สอง กำลัง สอง n เช่นเคยครับผม ห้าลบหนึ่งเหลือ สี่ ครับ แล้วก็คูณ สอง ที่นำมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว หนึ่งส่วนสอง ข้างล่างเนี่ย เราเอ่อ เราหารด้วย หนึ่งส่วนสอง นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ แล้วก็กลับเศษส่วนครับ จาก หนึ่งส่วนสอง กลายเป็น สอง ครับ โอเค แล้วก็เท่ากับ สอง กำลัง สอง n เอ่อ สอง อ่ะเดี๋ยว แก้ไขนิดนึงครับ เป็น สอง กำลัง สอง n ครับผม โอเค ทีนี้ตัวฝั่งนี้นะครับ มี สอง ทั้งหมด สี่ ตัวครับ สอง หนึ่ง ตัว สอง ตัวนะครับ แล้วก็ สี่ คือ สอง สอง ตัวคูณกัน เป็น สอง กำลัง สี่ ครับผม มีค่าเท่ากับ สอง กำลัง n นะครับ เราจับตัวเลขชี้กำลังเทียบกันเลยครับ เป็น สอง n เท่ากับ สี่ นะครับ ย้ายข้างต่อเป็น n เท่ากับ สอง ครับ